เมนูวันนี้นะคะเราจะทำกบทอดกันนะคะ กบที่เราใช้จะใช้กบไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่ากบไซส์ใหญ่จะมีเนื้อเยอะนะคะ เราก็เอากบไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็นำกบมา หั่นเป็นชิ้นตามภาพนะคะ เราจะใช้ส่วนล่างของกบนะคะ ส่วนขานะคะ เพราะว่าจะมีเนื้อเยอะนะคะ แล้วก็เอากบที่เราหั่นแล้วมาหมักกับผงปรุงรสนะคะ กับแป้งกรอบโกกินะคะ เพื่อที่จะนำไปทอดนะคะ หมักไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ เราแล้วเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เดือดนะคะ พอน้ำมันเดือด เราก็ใส่เนื้อกบที่เราหมักแล้วนะคะ ลงไปทอดเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ เวลาทอดนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะจะทำให้กบเราไหม้ได้นะคะ ทอดไปจนเนื้อกบสุกนะคะ ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กบทอดของเรา แล้วเราก็จะใช้กระเทียมเจียวสำเร็จมาโรยนะคะ เพื่อที่จะให้กบมีรสชาติหอมแล้วก็อร่อยนะคะ เมนูนี้เราก็นำไปรับประทานคู่กับส้มตำหรือตำถั่วตำแตงหรือว่าแจ่วก็ได้นะคะ เมนูนี้อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วจะติดใจจ้า